เต็มเต็มเต็ม Coucou, ça va?
Bonjour.
Bonjour. ทั้งส้มทั้งองุ่นนะคะ วันนี้พ่อค้าบอกว่าจะเอาเห็ดเซฟมาขาย ไม่รู้ว่ามาหรือเปล่านะคะ สวัสดีค่ะ แต่ว่าอาทิตย์ที่แล้วยายไหมก็ซื้อมาเยอะอยู่นะคะ เห็ดเซฟโลละสิบยูโรเองค่ะยายไหมเหมามาหมดเลยค่ะต่อมานะคะยายไหมก็แวะไปซื้ออีกนะคะเผื่อมีมาขายค่ะถ้าปรากฏว่าไม่มีค่ะยายไหมโชคดีมากๆเลยนะคะ ที่เหมาหมดค่ะ นี่ค่ะปอเปี๊ยะกุ้งจะใช้ตะแกรงรองนะคะ ส่วนปอเปี๊ยะไก่กับปอเปี๊ยะหมูยายไหมไม่ใช้ค่ะ เพราะว่า ปอเปี๊ยะไก่กับปอเปี๊ยะหมูไม่ค่อยมีมันนะคะ จะแห้งนะคะ นี่สิคะในถาด มองเห็นไหมคะแป๊บหนึ่งนะ จะไม่มีมันค่ะ จะแห้งเลยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเกิดยายไหมเอาถาดมารองปอเปี๊ยะไก่กับปอเปี๊ยะกุ้งนะคะทอดแป๊บๆก็จะเต็มถาดนะคะยายไหมก็เลยไม่รองดีกว่าค่ะ ก็เลยใช้ตะแกรงรองแต่ปอเปี๊ยะกุ้งนะคะ มาดามท่านนี้แวะมาขอเศษตังค่ะ ขอไป สามสิบซังทิมนะคะ ประมาณสิบบาทค่ะสิบเอ็ดบาท อะไรนิกกี้ <laughs> เนี่ยค่ะเพิ่งเคยเห็นนะคะ เป็นพ่อค้าหน้าใหม่ขายอะไร มีก๋วยเตี๋ยวไหม อยากทานก๋วยเตี๋ยวร้อนๆค่ะ ขายอะไร เดี๋ยวซูมก่อนนะคะ มีตะกร้าน้อยให้ห้อยอยู่หน้าร้านด้วยนะคะ ขายหยังเป็นตะแสบเนี่ย เป็นตะแสบพนันยังไม่หูเลยว่าเขาขายหยัง อันใหญ่ Merci beaucoup. แบบนี้ยังไม่สุกดีนะคะ ต้องให้เหลือง ต้องให้เหลือง แบบนี้เลยนะคะ ทั้งสองด้าน Ça va?
Et ta fille,
Ça va bien.
comment elle s'appelle?
Elise.
Élise, comment elle va?
Oui. Ça va. โอ้พิซซ่าหน้าชีสค่ะ ฉ่ำๆเลยนะคะเนี่ย หอมหอมหอม กุ้งทอดยายไหมก็ฉ่ำๆเหมือนกันค่ะ หอมหอมเหมือนกัน ชมตัวเองนะคะเนี่ย ว่าทำไมสีกุ้งมันไม่ เข้ากัน เหลืองไม่สม่ำเสมอ ซื้อมาจากนิกกี้ค่ะ สองยูโรค่ะ ประมาณเจ็ดสิบห้าบาทนะคะ อุ่นร้อน เป็นอาหารเช้าค่ะ ทำไมสีกุ้งทอดของเรามันเหลืองแบบกระปิดกระปอย กระปิดกระปอยพะนะ ไม่สม่ำเสมอนะคะ ไม่รู้เป็นอะไร อันนี้เหลืองอลามงามตา อันนี้เหลืองออก เทาๆยังไงไม่รู้
C'est du monde qui est arrivé à la maison.
Ah oui, d'accord.
Ici.
กุ้งชุบแป้งทอดนะคะ เต็มถาดแล้วแต่ก็อยากวางค่ะ เราวางไว้เยอะๆเลย ลูกค้าจะได้เห็นแล้วก็สะดุดตา ลูกค้าก็จะได้แวะมาซื้อในที่สุดนะคะ วันนี้ทอดข้าวเกรียบกุ้งแจกเด็กๆด้วยนะคะ นี่ค่ะ ทั้งเด็กผู้ใหญ่คนชรานั่นแหละค่ะ บอกว่าทอดให้สุกหน่อยข้าวเกรียบหน่อยยังเป็นสีขาวอยู่เลยข้าวเกรียบกุ้งสีขาวนะคะ ไม่ใช่สีเหลืองค่ะ ถ้าเหลืองก็คือไหม้เลยนะคะ ลูกค้า โอ้นี่อย่างนี้ก็เต็ม เต็มเต็มเต็ม นิกกี้มีลูกค้าโทรมาสั่งพิซซ่าเป็นถาดเลยค่ะ ดีใจกับนิกกี้ด้วยนะคะ อันนี้ถาดหนึ่ง Ça aussi นิกกี้ ça aussi โอ้ ทุกท่านจำมาดามท่านนี้ได้ไหมคะ ตอน อี พี หกเจ็ดแปด ค่ะ มาดามได้เอาตังมาคืนยายไหมค่าไก่เสียบไม้ทอดประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทของเสาร์ที่แล้วค่ะ มาดามบอกว่าสังเกตเห็นเงินในกระเป๋ายังอยู่ครบเหมือนเดิม น่าจะลืมจ่ายค่าไก่เสียบไม้ทอด ซึ่งตัวยายไหมก็ได้ถามกลับไปว่า คุณแน่ใจนะคะ เพราะแม่ค้าก็จำไม่ได้เหมือนกันค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นใน อี พี หกเจ็ดแปด ค่ะ วันต่อมายายไหมได้มีการตัดต่อคลิปวิดีโอจึงได้ทราบว่ามาดามท่านนี้ได้ยื่นตังค์ให้แล้วค่ะ คือเรื่องของเรื่องนะคะ ยายไหมยังไม่มีเวลาตัดต่อคลิปวิดีโอตอนมีการยื่นเงินให้กัน ก็เลยได้มีการรับเงินจากมาดามและกล่าวขอบคุณอย่างสุดหัวใจค่ะ พอทราบว่ามาดามให้เงินค่าไก่มาแล้ว วันนี้ยายไหมก็จะมีการเอาเงินคืนให้มาดาม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ และอธิบายให้มาดามฟังว่าได้มีการจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งตัวมาดามบอกทันทีว่าเป็นไปไม่ได้ เงินในกระเป๋ายังอยู่ครบเหมือนเดิม แล้วยายไหมก็โชว์กล้องวิดีโอให้มาดามดูว่ามีการได้ถ่ายคลิปวิดีโอในตอนขายของ มาดามก็กล่าวอีกนะคะว่า คุณแน่ใจนะ ยายไหมบอกแน่ใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ดูท่าทางมาดามไม่อยากจะรับเงินคืนเท่าไหร่นะคะ ก็เลยบอกกับมาดามว่าจะรับเป็นอาหารแทนก็ได้นะคะ ท่านบอกว่าวันนี้มีอาหารที่บ้านแล้ว ขอรับเป็นข้าวเกรียบกุ้งแล้วกัน ยายไหมก็รีบหยิบข้าวเกรียบกุ้งใส่ในถุง แล้วพร้อมกับยื่นเงินสี่ยูโรให้กับมาดามไปด้วยค่ะ รู้สึกสบายใจเป็นอย่างมากนะคะ ที่ได้คืนเงินให้กับมาดามค่ะ การถ่ายคลิปวิดีโอก็ดีแบบนี้นะคะ ได้เห็นในสิ่งที่เราอยากเห็น ได้เจอในข้อเท็จจริง และที่สำคัญท่านผู้ชมทางประเทศไทยก็ได้เห็นอะไรใหม่ๆจากแดนไกลด้วยค่ะ ฟูกัสของนิกกี้ค่ะ อุ่นร้อน อืม คือแข็งแท้อุ่นนานไปหน่อยนะคะ ลูกค้าเดินผ่านไปแล้ว อร่อยอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าต้องทานกับสลัดนะคะ ถึงจะได้ลื่นคอโอชูโอชูแป๊บนึงนะ
One crevette and maybe two.
Two, uh, three, c'est moins cher.
Yeah.
Three, three, c'est
Uh, yeah, I got already more, so yeah, there's only a little bit.
อ๋อ อ๋อ เออได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้ก็ one
One,
one
one,
one
and two of them.
two
Have you take card? Card.
card no card
Mm.
espèces เออ
I haven't got cash.
เออนี่ค่ะตรงนั้น เอ ที เอ็ม
Yeah, I, I haven't got cash.
อ๋อ
<sighs> Okay.
อ๋อน้องไม่เป็นไรค่ะ ไปแล้วค่ะ ไม่มีตังค์สดจ่ายค่ะ แกไปกดตังค์อยู่นะคะพี่น้องค่ะ Tu peux pas mettre deux ou nature, c'est ça? Ok. Hop, trois cinquante. Merci beaucoup. โชว์ด้านหน้า ฟูกัสนะคะ อืม อร่อยที่แป้งค่ะ แป้งจะออกนุ่มๆนะคะ แต่นี่ยายไหมอุ่นร้อนนานเกินไปหน่อยนะคะ ออกจากกรอบๆแข็งๆหน่อยนึง แต่ก็อร่อยค่ะ เป็นปลานะคะ ปลาเค็ม ปลาเค็มดองนะคะ เอามาทา ถ้าบ้านเราก็จะเรียกปลาร้านั่นแหละค่ะ อืม หาน้ำก่อน กลืนยากค่ะ โลละห้ายูโรค่ะ โลละร้อยแปดสิบบาท หวานหวาน ทุกครั้งที่ยายไหมทานผลไม้ยายไหมล้างแล้วนะคะ เตรียมน้ำมาด้วยอย่างดี ไม่ต้องเคี้ยวนานค่ะ เคี้ยวครั้งสองครั้งก็สามารถกลืนได้แล้วนะคะ อืม นมถั่วเหลือง บวกแปะก๊วย บวกสาคู รวมกันเป็นน้ำเต้าหู้ทรงเครื่องค่ะ
Pas de monnaie.
Merci beaucoup. Merci ขอบคุณค่ะ Bonne journée, au revoir. ยายไหมลืมแก้วพลาสติกค่ะ จะว่าลืมก็ไม่ใช่หรอกค่ะยายไหมว่าได้เอาใส่ในกระเป๋าอยู่นะคะ แต่หาไม่เจอค่ะ โอ๊ยลืมก็ว่าลืมบ่เถินนี่ค่ะก็เลยได้แก้วพลาสติกแบบนี้มาแทนนะคะ ขวดน้ำขวดน้ำตัดครึ่งค่ะ อืม C'est aussi, si c'est moins cher, comme vous voulez.
Ah bah si, si, bah mettons les Voilà.
Merci ขอบคุณค่ะ
Bonne journée.
Bonne journée, au revoir. Papa. Attendez, je quelque chose pour vous. Chip crevettes.
Ah, merci beaucoup.
C'est pour vous.
Tiens, tiens, Antoine. Voilà. Dans la, dans la...
Merci ขอบคุณค่ะ Bonne journée, au revoir.
Voilà, mets-le dans le panier, Antoine.
Bonjour monsieur. Oui.
Deux, deux. Je sais plus ce que c'est, ça.
Ça c'est nature ice curry.
Eh ben, un curry, deux.
Curry. Merci, au revoir.
Bonne journée.
Bonne journée. Ça c'est chip et crevettes pour vous.
Café, café.
Merci beaucoup.
Alors, un peu de coca.
Comme ça. Merci ขอบคุณค่ะ Bonne journée, au revoir.
Merci, bon, bon week-end.
Merci ขอบคุณค่ะ Bon week-end, au revoir.
Au revoir.
Alors là, ça fait deux cinquante.
Les trois, les trois euh, même aux légumes.
คัดคัด
Non, le marqué.
Bonjour madame.
สวัสดีค่ะ
Enfin, j'avais oublié les nouilles.
อ๋อ
Ah, mais alors je... Pas les nouilles, le, le riz.
Merci. Oui.
Le riz. Et ah ben, tiens, je vais. Voilà.
Merci.
C'est bon, mais
Et après,
Qui laisse, il y a que ça.
Que ça?
Alors, c'est pas grave. Ça fait cinq cinquante ici. Merci beaucoup.
Merci.
Ici, au revoir, ขอบคุณค่ะ Bonjour.
Oui. Je crois que c'est sur les numéros surtout.
Aux trois deniers euh,
Trois.
crevettes, oui.
Merci. ชุดนี้ใส่ปีที่สามแล้วนะคะ ปีที่สามหรือว่าปีที่สี่ ไม่สี่ก็สามนี่แหละค่ะ ใส่หลายปีแล้วนะคะพี่น้องคะใส่ทีไรสวยทุกทีเลยค่ะ ชมตัวเองนะคะ
Nature.
Oui, nature combien s'il vous plaît? Combien? Ça c'est le prix.
Euh, quatre.
C'est le même sac?
Pas le même sac.
C'est le compte le même prix ou...
Oui, c'est moi qui paye, mais c'est pas pareil. Qui paye.
Voilà.
Voilà.
Bon week-end, au revoir.
À tout. Oui, oui. ขอบคุณค่ะ Au revoir.